สวัสดีครับพบกับผม Yunglo Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็ค แปดร้อย นะครับ แพ็ค แปดร้อย นี่จะเป็น ไอ ดี ของคุณหวาครับ คุณหวาแห่ง ไอ ดี ดี ส่ง ไอ ดี มาให้เปิดนะครับ ถึง สอง ชุดด้วยกัน เราลองไปดูดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง อันแรกก็จะมีแพ็คนักเตะนะครับ สุ่ม World Best World Legend นะฮะ สุ่มเลย เปิดได้อะไรก็ดวงล้วนๆนะครับ แล้วก็คัดนักเตะ แอล พี สิบ ชื่อนะครับ หนึ่งชิ้น อัปเกรด แอล พี Best ห้าสิบ บวกสอง บวกห้า สองชิ้นนะครับ การ์ด สามสิบ อี พี นะ สองชิ้นก็รวมเป็น หกสิบ นะ เป็น หกสิบ เอ็ม คูปองส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกปีนะครับ หนึ่งชิ้น อี เอ็กซ์ พี เวล สิบแปด ห้า ชิ้น แต้มอัปเกรด ห้าแสน นะครับ แล้วก็ เอ็ม พี Shop นะ สองหมื่นสี่พัน ไป เราลองไปดูในเกม ก็จะมาเปิด น่าจะเป็น แอล พี นะฮะ แอล พี Top สิบ ก่อน มา ไม่ต้องตัดแล้ว จังหวะนี้ต้องเปิดอย่างเดียว อยากได้โรนัลโด มาหรือเปล่า ว้ามา โอ้โห จอห์นเชอรี่ฮะ เออ จาก แปดสิบ ล้านนี่มันขึ้นมาแล้วเหรอ หนึ่งร้อยสิบ ล้านครับ ใบที่สอง โอ้โห รับเบนครับ เกือบร้อยล้านนะ ก็ได้อยู่นะฮะ เกือบสองร้อยแล้ว ตีไปสองร้อยล้านแล้วกัน แอล พี Top ห้าสิบ นี่มันสุ่มไงนะ สุ่มก็ โอ้โห ไมเคิลคาริก แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีกตัว โอ้โห โทมัสมุลเลอร์ แม่จะได้ตัวดีๆบ้างไหมเนี่ย โอ้โห เดเซเกอร์ และสุดท้าย โอ้โห นอยเออร์ ร้อยกว่าล้านว่ะทำไมมันร้อยสิบล้านหมดเลยวะ สองตัวแล้ว แล้วก็สุดท้ายครับ สองใบ สุ่มตำนาน World Best กับ World Legend นะครับ ขอเป็น World Legend แล้วกัน มา โอ้โห เลยมัน อีกตัว ขอตำนานอีกตัวแล้วกัน แพงหน่อยดิ มา โอ้โห ฟิลิปลาม สองร้อยกว่าล้านนะครับ โอ้โห สองแพ็คนี่ หน้าสั่นกันเลยทีเดียวครับ สำหรับคุณหวานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองนะครับ อยากจะลองนี่สามารถที่จะ ส่งมาทาง Fanpage Yunglo Channel ได้เลยนะครับ ทางข้อความนะฮะ ยินดีเปิดให้นะครับ แต่ถ้าจะดีนะครับ ต้องเน้นหลายๆแพ็คหน่อยนะ หลายๆคนนี่เปิดตั้ง สี่ห้า แพ็คนะ ได้ตัวดีๆทั้งนั้นเลย ยังไง Yunglo Channel ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย